สาวอีสานบ้านทุ่งขอสวัสดีจ้า พร้อมกับเช้านี้เนาะค่ะ เข้าโคกเก็บเห็ด บรรยากาศฝนตกรินปรอยๆค่ะ แมงกินแล้วครึ่งนึงค่ะ ตัดคานไว้ก่อน มันออกเป็นหมู่ด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวจะได้หาเบิ่งก่อน เห็ดปวกตาบ ออกมันสิออกจำนวนเป็นหมู่หลายๆ เสียงหากไหมค่ะ พี่น้องดูค่ะ หากมันหักพร้อม เดี๋ยวขุดลึกๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ว้าย มื้อนี้เข้าโคก ได้เห็ดปวกตาบค่ะ ว่าสิมาหาเห็ดไข่ก็ได้เห็ดปวกตาบ มันเกิด เพิ่งจะพ้อเห็ดไข่จ้ะ เห็ดไข่เพิ่งเกิด ตะปอเป็นจุ่ม เห็ดผึ้งจ้ะ ค่ะ ตาลา
มีเห็ดปวกบ่แม่นเด้อ เห็ดไข่เด้
เห็ดปวก
เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่ อีกดอกนึงบานๆทางในพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตั้งหลายดอกเด้ตา สี่ดอกกว่า
ได้อยู่นะ หาเขาหาน้ำมันนี่ละ
จ้า อุ้ยตา เห็ดปวกด้วยเนี่ย
ฮะ
เห็ดปวก
ปวกตาบติ
จ้า เห็ดปวก เห็ดปวก
นี่ละ อีแปะมันสิได้นี่ละ ว่ากันน่ะ
จ้า นี่ นี่ตาลา เห็ดปวกตาลา เห็ดปวก
ปวกตาบ
จ้า เห็ดปวกตาบ ไป มื้อนี้เห็ดปวกตาบ เป็นเห็ดปวก เห็ดปวกตาบ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง เจอกันคลิปหน้าจ้า